อาจารย์ครับไอ อันนี้คือพิธีอะไรครับอาจารย์
อันที่ลงเสน่ห์
อืม
เสน่ห์ช้างผสมโขง ตุ๊กแก เสือดอกทอง จิ้งจกปีเฮงลงไปสี่อย่าง
อ๋อ
ก็จะเป็นเสน่ห์ ไม่ต้องมาสักไม่ต้องอะไรไม่ต้องมาด้วยตัวเองก็จะลงให้ที่นี่
อ๋อ
ก็จะได้เหมือนกัน
อ๋อนี่คือลงเสน่ห์แบบออนไลน์ใช่ไหมครับ
ออนไลน์
อืมก็คือต้องใช้ อะไรบ้างครับ ใช้ชื่อใช่ไหมครับ
ใช้ชื่อวันเดือนปีเกิดรูปถ่าย
แต่ละวิชาจะถ่ายรูปมาไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ลงตรงไหนก็ถ่ายมา
อ๋อวิชานี้ก็ลงตรงนี้วิชานี้ลงตรงนี้
ใช่ใช่
อ่า อันนี้คือลงสี่วิชาเลย
อมช้างสมโขงช้างได้ดงให้ลืมไผ่ลูกให้ลืมแม่ผู้เฒ่าผู้แก่หลงตามน้องตามสถานไม่ไหว จงใจจงตามประตูอุมาที่ปัตตโพลมพระพายเจ้าเอ๋ยพัดเข้าสำสูในตัวกูนี้ พุทธังเริ่มจันจิตธรรมังเริ่มจันใจสังฆังนั่งร้องไห้รักกูอยู่ไม่รู้ได้จิตใจเป็นบ้ามามะลงมาจะเข้าดวงใจหรือนะ จักุจักโกจักุพุทโธนะโกมหาโกจักุจักโกจักุพุทโธนะโกมหาโกจักุจัก โทนะโกมหาโทรันตันโตธรรมทานังทรันตันติจิอาถังทรันตันตังสารนังคัจฉามิทรันตันโตธรรมทานังทรันตันติจิอาถังทรันตันตังสารนังคัจฉามิ แก่กับตับเจ็บแก่แทแอแออิถีนังปียังมะมะนะฮอฮอกระดอลอเหควยเอ็นเหที่ใจนะหีมเป็นแน่ควยกูเป็นเอ็นยัดกันเล่นเล่นปะ มะโอเมตตามหาราชาสัพพสินิหาจปุจิโตเอหิมะมาปียังมะมะ จิตติจิตตังเอหิมนุนยังแม่